สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นพระสังกัจจายน์ทั้งสององค์นี้นะครับแกะด้วยเนื้อหยกพม่านะครับสีเขียวอ่อนปมเขียวเข้มนะครับเป็นพระเก่าโบราณนะครับที่แกะจากหยกพม่านะครับหน้าตาสวยสง่างามนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ น้ำหนักองค์นี้นะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ หนักถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองกะรัตนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ หนักหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปดกะรัตนะครับ ถือว่าเป็นพระสังกัจจายน์ที่แกะจากหยกพม่านะครับ องค์ใหญ่นะครับ นะครับสนใจเชิญไปเสริมมณีได้นะครับโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพระสังกัจจายน์ผมทั้งสององค์นี้นะครับที่แกะด้วยหยกพม่าเป็นพระเก่าโบราณนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งเลยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญนะครับเมื่อถาม Google นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะผ้าปางต่างๆแกะด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงแบงหายากนะครับ เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับอยู่ใน YouTube ผมนะครับถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับบางองค์หนักร่วมสิบกิโลนะครับแกะด้วยทับทิมนะครับอลังการมากนะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติและก้อนพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกสองก้อนนะครับนะครับรวมหมดมีถึงสามสิบเก้ารายการนะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะครับอลังการมากนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้นะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปนะครับแล้วก็มันยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากและยังมีพระเก่าโบราณนะครับแกะด้วยหยกสีเขียวเช่นนี้แพงๆย่าบางองค์หนักร่วมร้อยโลร้อยโลเศษๆแล้วก็หยกสีทองแพงๆหายากหยกสีขาว แถมประดับด้วยย่ำนีต่างๆอลังการรอบวงทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้หลายสิบองค์นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังทุกสิ่งทุกอย่างผมลงใน YouTube เป็นหนึ่งเดียวในโลกมีสารพัดนะครับมีทั้งพลอยสำเร็จก็มีพลอยก้อนก็มีธรรมชาตินะครับแล้วก็พลอยต่างๆที่มีเดือบดวงตาที่สามนะครับที่มหัศจรรย์เช่นนี้นะครับ ที่หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีที่ผมสะสมไว้อีกจำนวนมากนะครับเห็นไหมครับหัวแหวนผม มีเหลือบดวงตาที่สามอยู่อยู่หน้าหน้าหน้าพลอยนะครับนะครับเขาเรียกดวงตาที่สามหรือดวงตาสวรรค์นะครับอีกจำนวนมากนะครับบางแล้วก็บางเม็ดเช่นนี้นะครับมีดวงตานะครับถึง เจ็ดแปด ดวงมหัศจรรย์เหลือเชื่อนะครับไปติดตามชมดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้นะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชมเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งท่านมาท่านผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐี ท่านก็จะได้เงินใช้นะครับ เพราะเพราะพระปางต่างๆของผมช่วยติดต่อให้ผมให้มหาเศรษฐีมาเชิญนะครับเมื่อถาม Google ที่แก่ด้วยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกผมให้ท่าน สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะเพราะแต่ละองค์นะครับ ราคาต่ำสุดห้าสิบกว่าล้านถึงเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะครับนะครับเพราะเพราะแก่จากราชาแห่งพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับผมให้ท่าน สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลเมื่อติดต่อสำเร็จผมได้เงินผมก็จะไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ แล้วชอบใจอะไรแล้วไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมกันนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ส่วนพระสังใจทั้งสององค์นี้นะครับที่แก่ด้วยหยกพม่านี่นะครับเป็นพระ เก่าศิลปะเก่าโบราณเป็นของเก่านะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับเชิญไปเสริมบารมีไม่ผิดหวังนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับนะครับเห็นไหมครับยิ้มสง่างามทั้งสององค์เลยนะครับแล้วก็เป็นหยกพม่าที่สวยนะครับมีเขียวอ่อนแล้วก็มีจุดเขียวเข้มนะครับซึ่งหายากมากนะครับ